นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาถ่ายเบื้องหลังของการทำสไลม์วิกนะคะ หรืออูแบกค่ะ อย่างแรกต้องเตรียมไม้ถูพื้นค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเบื้องหลังเลยนะคะ เละมากค่ะ จะมาทำความสะอาดกันนะคะ มีแม้กระทั่ง เคสโทรศัพท์ค่ะ นี่ด้วยนะ นี่สกปรกมากค่ะ ต้องมาทำความสะอาดกันแล้วค่ะ นี่นะคะ ต้องถูก่อนค่ะ ถูถูโอ้ย <laughs> กรรไกรปลิวค่ะ กรรไกรปลิว นี่ค่ะ เริ่มสะอาดแล้วนะ จะทำให้มันสะอาดค่ะ เดี๋ยวแม่ด่านะ จริงๆแม่ไม่ให้มาทำสไลม์หรอกค่ะ แต่ว่านี่มันก็ไม่ได้เรียกว่าสไลม์เนาะ มันคือแป้งมันผสมกับน้ำค่ะ มันก็ไม่ถึงกับใช่สไลม์หรอก ไม่ออกค่ะ โอ้ออกแล้ว ส่วนนี้สีผสมอาหาร ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งเลย เดี๋ยวย้ายของที่แตกได้ไปทางนู้นก่อนค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ คราวนี้ก็สะอาดแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะขอขอสต็อปคลิป เพราะจะไปเก็บของค่ะ แล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ โอเค นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำความสะอาดอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พื้นนี้ก็สะอาดวิ่งเลยค่ะ ไม่ถึงกับวิ่งนะ ก็คือว่าแป้งมันมันหลุดไปแล้วค่ะ รู้สึกว่าพื้นเนียนมากค่ะ เพราะมีแป้งมันผสมอยู่ด้วยค่ะ พอดีเช็ดไม่สะอาดนี่ค่ะ ดูเป็นคราบเลย และส่วนอื่นเดี๋ยวก็จะไปทำความสะอาดอีกทีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมาแค่สอนทำ เอ้ยไม่ใช่ แค่จะมาถ่าย ถ่ายเบื้องหลังของการทำสไลม์ค่ะ เป็นสไลม์ผู้ใหญ่นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็คือจากทำสไลม์นะคะ ผู้ใหญ่ค่ะ ที่ได้คำท้ามาจากช่องตันหยง Channel นานาทีวีนะคะ ขอท้าจากช่อง ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ชื่อช่อง แต่ว่าขอพูดเป็นคนถ่ายเลยค่ะ คือแตงโมนะคะ กับช่องวีลิวีลินะคะ ขอท้าแค่สองช่องนั่นเองค่ะ ถ้าพี่เขารู้พี่เขาอาจจะทำคลิปก็ได้เนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย